เห็ดไปนอนก่อน
<laughs> มาแล้ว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 ทีมาคุณตุ้ย
ฮะ
โทรทัศน์เดี๋ยวต้อนรับโทรทัศน์
ทักทายหน่อย
ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้อนรับน้องตุ้ยนะคะ
อ่ามาแล้วนะครับทาง True Channel นะครับนี่
<laughs> ตื่นเต้นมากเลยผมเห็นอยู่นะรายการนี้ผมดูอยู่ว่าพี่ๆออกกันยังไงเหมือนกว้างมากเลยนะ
โอ้ ตุ้ยหน้า กว้างไหมแต่จริงๆแคบนะ
แต่จริงๆมันแคบมากเลย
<laughs> หมายถึงจมูกพี่เหรอ
ไม่ใช่ผมหมายถึงว่าสถานที่ครับ
แม้รูจมูกอากาศก็ต้องกว้างสิพูดถึงในสตูดิโอในห้องส่งของเราไง
ในสตูดิโอ ตุ้ยหน้าตาดีมากนะ
ฮะ
ก็หน้าตาดีสิ
ผิวดีมากนะนี่ไม่ต้องแต่งหน้านี่เป๊ะมากนะ
ถ้าขนาดถ่าย ละเมงละครนี่เขาไปถ่ายกลางแดดนะก็ยัง
ครับเจอแดงแดดฮะ
เออ ตลอดเลยอะ
ยังเนียนละเอียดเรียบนะ
ถึกครับถึกถึก
จริงมากผิวดีดีเนาะ ทีนี้เนี่ยเพลงแล้วทำไมถึงมาเอาประเด็นนี้ขึ้นมาเล่าให้ฟังอะครับ
ใช่ใช่
ก็ด้วยความที่พอผมระเห็จระเหินไปถ่ายละครอยู่ประมาณ5-6 เดือนมันก็เลยได้เจอสิ่งแวดล้อมเจอประสบการณ์เยอะอยู่พอสมควรซึ่งก็ ผมจะใช้ ช่วงเวลาโอกาสตรงนี้ในการที่จะเอามาทำเพลงเพราะว่าผมก็จะไม่ลืมงาน หลักๆของผมที่ผมก็ชอบตั้งแต่แรกมาก็คือการร้องเพลง
งาน
เพลง
อย่างเงี้ย
เพลง
อะเนาะ
ครับซึ่งก็ถึงแม้เราจะเจียดเวลาไปทำละครไปถ่ายละครอยู่ประมาณ 5-6 เดือนไม่ว่าจะตอนจะเป็นชื่นชีวานาวีหรือเงาพลายที่ on air อยู่ตอนนี้
ครับ
ก็หายไปเลยแต่เราก็จะได้รับประสบการณ์ดีๆมาเราก็เลยเอามาเล่าให้เหล่าบรรดาทีมงานเราฟังเพราะผมส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่แต่งเพลงแต่งทำนอง ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่
แต่ผุดพรายไอเดีย
ผมก็จะพยายามพูดพลั่งพลูออกมาแล้วก็เลยจับประเด็นออกมาหนึ่งประเด็นซึ่งไม่อยากจะให้พูดถึงแค่เรื่องความรักระหว่างหญิงสาวชายหนุ่มแค่นั้นนะฮะ
หาเรื่องราว อืม
ก็เหมือนกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์คนเราณปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันเนี่ยก็คือส่วนใหญ่คนเรามักเวลามีความขัดแย้งกันทะเลาะกันเนี่ย
บานปลาย
มักจะไปเรื่อยๆแล้วปล่อยให้มันจนแย่ไปหมดทุกอย่างอย่างเงี้ยก็เลยอยากให้แบบ ลองหยุดฉุกคิดอยู่สักแป๊บหนึ่งไหมเผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นก็เลยใช้คำนี้ขึ้นมาให้พี่เขาช่วยคิดกันมาก็เลยออกมาเป็นว่ากลับไปหลับสักคืนก็เลยค่อนข้างจะโดนอยู่
เนอดีเลิศนะ
สักนิดนึง
จริงๆแล้วมีเพลงหนึ่งชอบมากเพลงชื่ออีปลวกนะครับ
ฮะ อีปลวกนะฮะ
เพลงอีปลวกนี่ได้แนวไอเดีย ไม่มีเหรอ
ไม่มี <laughs>
เหมือน
ดูหน้าดู
อีปลวกแล้วหันหน้ามาหาฉันทำไมฉันอีม้าเพลงอีม้า
อ๋อ อีมาหน้าปลวก
มาบ้านแกสิม้าหน้าปลวก
ดู
คิดอยู่มาอย่างหน้าปลวก
นี่พี่ที่พี่เป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับ
เป็นเรื่องกันครับเป็นการแสดงเป็นการ
ไม่ได้โกรธอะไรกันนะ ครับ
นี่
แสดง
กลับไปนอน
สาม
ฟังสวดสัก7 คืน
ว่ายังไม่ตายขอ3 คืนได้ไหมประหยัดเวลาญาติอย่ามากันหลายวัน
แม่ มันเจ็บปวดไม่แต่คุณอาว่าจริงนะเพราะบางคนเนี่ยอาจ
นะฮะ
ฮะ
จะขอเสริมหน่อยเพราะลูกหลานเรากำลังอยู่ในวัยมีความรักพี่ตุ้ย
อืม
ใช่ครับ
คือเหมือนว่าเฮ้ยบางที แบบความรู้สึกมันเหมือนกับในเพลงอะบอกว่าอะไรที่มันดีทุกอย่างที่ผ่านมาดีมันจะลืมไปหมดเพราะเรื่องไม่ดีในวันนี้วันเดียวเลยหรือ
อืม
ใช่ฮะใช่ฮะ
แล้วก็จะมาปี๊ดปี๊ดปี๊ดแล้วก็พอด่าไปอะไรไปแล้วมันเอาคืนมาไม่ได้นะยู
ใช่ใช่
ให้
ต้องกลับ
ฮะ
พิจารณาหน่อย
ไปพักก่อนไปผ่อนก่อน
พิจารณาว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้ยดีกันมากมายขนาดไหนเนาะ
ไปพิจารณา
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถ้ารีบแยกซะตั้งแต่ตอนนี้บาดหมางไม่มากนะแล้วกลับไปคิดแล้วกลับมาใหม่
ใช่ไง อย่างที่เมื่อกี้ไงเริ่มด่ากันนะอีปลวกอีเห็ด อีโหนกอะไรเงี้ย พอละ
นี่ถ้าเราปุ๊บเรากลับไปนอน
แยกเลย
เราโดนด่าเสร็จแล้วเรากลับไปนอน
กลับไปนอน เจ็บ
เช้า
เจ็บ
<laughs>
มา
เพราะอะไรรู้ไหมสู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้
เช้ามาเราก็ไม่ต้องจ้างวานทีมไดนาไมต์มาระบดระ
ระเบิดระเบิด
ของเขาแล้ว
เออนะครับ
เออดีดีนะ
อันนี้ก็เป็นเพลงแนวไหนอะพี่ตุ้ย
เป็นแนวอะคูสติกร็อกครับซึ่งก็ไม่ได้หนีความเป็นผมมากนะเพราะจริงๆตั้งแต่ถ้าไล่มาตั้งแต่เมื่อ5ปีที่แล้วที่เจอพี่ไก่ตอน
อืม
A-Time ช่วงนั้นก็เป็นช่วงล็อกล็อกล็อกจ๋ามันๆก็จะมีทั้ง
อ่าแน่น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 
หลากหลายมากทั้งป๊อปร็อกจนมาล่าสุดพังร็อกจนมารอบนี้ก็เลยอยากให้นุ่มๆบ้างเปลี่ยนมาเป็นอะคูสติกร็อก
เมื่อกี้ตุ้ยบอกว่า A ทำ AF เรา5 ปีแล้วเหรอ
ประมาณคือตอนเนี้ยผมเพิ่งครบรอบไป5ปีแต่ A-Time เราเล่นกันช่วง
เกือบ5 ปีเหมือนกันเนาะ
เกือบนะประมาณเกือบครับ 3-4 ปีอะ
แปลว่านั่นคือซิงเกิลสุดท้ายที่ตุ้ยออกมาหรือเปล่าครับหรือว่ามีก่อน
ไม่ครับก็พอหลังจากนั้นก็มีโปรเจกต์ The Winner Project ขึ้นมาที่จับ
อ๋อ
The Winner มาออกอัลบั้มด้วยกันฮะ
นั่นคือ The Winner อ๋อนั่นคือล่าสุดคือ
ครับ
The Winner Project
ใช่ฮะอันนั้นก็เป็น
แต่มาคราวนี้เหมือนซิงเกิลเหมือนตัดมาหลายคนหรือจริงๆเป็นของคุณตุ้ยคนเดียวครับ
คือตอนนี้กำลังคลอดออกมาพร้อมๆกันไล่ๆกันเยอะมาก
อ๋อ
ก็เลยเอาซิงเกิลมารวมกันตอนนี้
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดใครออกไปในแนวทางที่พอจะไปด้วยกันได้กับศิลปินคนไหนอย่างเงี้ยอย่างกับผมเนี่ยผมอาจจะไปในทางกับตีเพราะว่าทางเดียวกันก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ร่วมกันในอนาคตไม่น่าจะเกินสิ้นปีนี้ฮะ
อืม อืม อืม
อ่า
แต่อันนี้ก็ให้ฟังไปให้หายคิดถึงกันก่อนนะเพราะว่ารู้สึกจะพอสมควรระยะหนึ่งแล้วนะที่ไม่ได้ฟังเพลงจากพี่ตุ้ย
ครับผม
ครับ
ใหม่ๆนะอืม
ใช่ครับเพราะส่วนใหญ่จะมีแต่เพลงละครนะพี่ใช่ครับ
อ
เราเปิดไปืยังอ่ะเราเปิดไปยังอ่ะ
ม เปิดไปแล้วจ้ะ
เปิดไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมตอนที่พี่ออกไปดูแลแฟนคลับของตุ้ยใช่ไหม
จ้ะ ซึ่งไม่ใช่หน้าที่
โห ซึ่งแฟนคลับของตุ้ยโหเลยนะแหมเดินผ่านแล้วไปเข้าห้องน้ำแล้ว
ซึ่งไม่ใช่หน้าที่ด้วย
เอา
แค่จะไปปัสสาวะนี่ก็จุ๊บแจงแล้วว่าไปดูแลแฟนคลับทำทุกอย่างให้
แล้วก็เดินไปดูว่า
จุ๊บแจง
ดูเหมือนตัวเองมีประโยชน์
เดินไปดูว่ามีขนมอะไรมาฝากเพราะว่าชอบมากเลยแบบทำงานร่วมกับ AF ไง
นี่ไง โอ้ฉันชอบเวลาเจอ AF นะ
ใช่ทำงานร่วมกับ AF ดีมากเลยเราจะอิ่มท้องไปด้วยไง
ฮะ ครับ
กว่าได้
happy ตรงเนี้ย
ผม
แล้ววันนี้ดูซิโอ้โหมีสมุดโน้ตนะ
อันนี้เขาทำเมื่อประมาณ
นี่พี่ตุ้ยเขามาฝา ก
ครบรอบปี ประมาณ4ปี
ดูสิมีของพรีเมียมนะของแฟนคลับต้องขอบคุณแฟนคลับพี่ตุ้ยด้วยนะ
ฮะประมาณนั้น ใช่ใช่
แฟนคลับพี่ตุ้ยทำนะเนี่ย
ถ้าใคร
ครับผม
น่ารักมากเลยอ่ะ
เลิฟก็ไปดูที่ เว็บของแฟนคลับตุ้ย af.com
ใช่ครับ tif.com ครับใช่ครับ
นี่
แล้วน้องเล่น Facebook Twitter อะไรไหมคะ
ผมไม่ค่อยไอทีเท่าไหร่ครับ
Camfrog อย่างเดียวเหรอ Camfrog
อ๋อ
ครับผม Camfrog อย่างเดียวเปิดมาจะเจอ
อย่างเดียวเหรอ
ร้อยจอ
โอ้
<laughs> ร้อยจอได้เหรอ
แม่
ห้องเกย์ใต้เหรอยู
<laughs> นี่พี่รู้ขนาดนี้ไหมว่าพี่เล่นเยอะเลยเนี่ย
มีห้องแก
ผมยังไม่รู้เลยนะพี่ตุ๋ย
มีห้องแกใต้ด้วยเหรอเดี๋ยวบอกสิเดี๋ยวฉันจะไปเปิดดู <laughs> นี่แล้วทำไมเอานี่มาด้วยอ่ะเป็นแฟนคลับอาตุ๋ยแล้วที่ UI ตุ๋ยอ่ะ
ของผมตุ้ยก็สะกดนี่เหมือนกันพี่
อ๋อเหรอ
ฉันชอบมากตอน A ทำ AF ไง
ดูสิแฟนคลับแกเต็มหมดเลยตุ๋ย
ฮะฮะใช่
TUI ก็มาเชียร์แกตุ๋ย
<laughs>
ฉันดีใจ
แล้วก็มั่ว
คุณเวลาตุ๋ยอาตุ๋ยออกมาช่วยดับไฟคำว่า AF ด้วย
<laughs>
ใช่ตอนนั้นจำได้สนุกเลย
ได้เป็นของเรา
ฉันจุ๊บแจงของนางเลย
ได้เป็นของเราน่ารักจริงๆนะครับ
อ๋อก็เป็นเว็บแฟนคลับนะแต่ก็ไม่ได้เล่น
ย้อนกลับไปนี่กี่ปีแล้วครับสำหรับตอนที่ตุ้ยได้แชมป์ครับ
5 ปีเต็มๆครับ 5ปีเต็มๆกับการอยู่ในวงการบันเทิงอยู่วงการเพลงแล้วก็กับเหล่าบรรดาแฟนคลับฮะครับผม
5 ปีแล้วนะ อ๋อ นะครับน่ารักเนาะแฟนคลับก็หนาแน่นนะ
เขาก็ยังรักอยู่ก็น้องเสมอต้นเสมอปลาย
อืม ครับวันนี้เอากีตาร์มาด้วย
ฮะ
ใช่
จะเล่น
refresh หน่อย refresh หน่อย
เล่นเพลงให้พวกอาฟังเหรอ
ครับก็ดีครับผมว่าน่าจะแบบเอามาเป็นแบบสดๆอะคูสติกเบาๆสักท่อนสองท่อน
ดีนะ
เออเออเออสักหน่อยสักหน่อย
เบาๆนะ นะฮะ
ให้โชว์ก่อนเลยให้เลือกก่อนเลยก่อนที่เราจะเลือกเอ
อืม
<laughs> นะฮะอ๋อมีเลือกด้วยเหรอครับ
อขอ refresh ด้วยอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ให้พี่ตุ้ย refresh ตัวเองก่อน
ก็ถ้างั้นเอาเพลงนี้แล้วกันผมอยากร้องแบบสดๆให้ฟังแล้วกันนะฮะเพราะว่าเหมือนเป็นการเปลี่ยนลุคด้วยกับการที่จับกลับมาจับกีตาร์อะไรอย่างเงี้ย
ได้อยากฟังอยากฟัง วิ
นี่เหมือนแบบเหมือนได้ไปเที่ยวทะเลกับพี่ตุ้ยเลยอะเอากีตาร์มาเล่นให้ฟัง
ว เออ เอ
อ่า
อะไรอย่างเ
อ
อะไรอย่างนี้
งี้ยเออ
<laughs> โอ้ยผมเริ่มติดพี่แล้วผมจะ ลองกลับไปหลับสักคืนพอตื่นขึ้นมาแล้วเธอเคยคิดไหม ว่าเรานั้นควรเลิกกัน หรือเปล่า ความรักที่ยาวนานผ่านขวากน้ำกันมามากมายตอนนี้กำลังสลายในพริบตา ด้วยหนึ่งคำเท่านั้นแค่คำว่าเลิกลาเธอพูดมันมา มันใจดีแล้วหรือไร ไม่รู้ทำไมฉันไม่ดีสักอย่างตอนนี้ก็เสียมากเหลือเกินเมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้เราเคยเผชิญอะไรกันมา ลองกลับไปหลับสักคืนพอตื่นขึ้นมาแล้วเธอค่อยคิดใหม่ ว่าเรานั้นควรเลิกกัน หรือเปล่าช่วยกลับไปหลับฝันดูย้อนกลับไปมองเรื่องราวความหลัง อะไรที่ไม่ดีตอนนี้ ทำให้ลืมเรื่องดีๆไปหรือเปล่า
วิวปรบมือ
<laughs> ฮะ
โหวตเลยโหวตเลยโหวตเลยวีอะไรแล้วนะวีอะไรนะ
โหวต
เขาออกจากบ้าน
V12 ครับตอนนั้น V12
โหวตเลย
เขาออกจากบ้านเขาออกจากบ้านแล้ว
ฮะ
นี่
อะไร
รักน้องตุ้ยจังขอ
ทวิตมาใช่ไหม
หนึ่งทีหอมหนึ่งที
โอ
อ๋อ้
ย
ใคร
พี่อย่าเว้นสิ
หอมหนึ่งทีใครรู้ไหม
ขอเลยหนึ่งทีใคร
ป้าบุ๋มไง
อ๋อป้าบุ๋มป้าบุ๋มฟังอยู
ประบุ๋ม
ป้าบุ๋มฟังอยู
่
อ๋อแบบ
นี่
่
เป็นแขกคุ้นเคยไงฮะ
อะไรเลอะเลอะเสื้อตรงเนี้ยตรงเนี้ยเช็ดหน่อยเช็ดให้
เป็นแขกคุ้นเคยของเรา ไหน
นะ
ตุ้ยหน่อย
อะไรเลอะ
นะฮะ
นี่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
นอนทับหนังสือพิมพ์มาละสิเนี่ย
นี่ไงเอออะไรเลอะเช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเช็ด
อ๋อ
นางซักนางซัก
หน่อย อ๋อเหรอ อ๋อนึกว่าอะไรเลอะอยู่เช็ดหน่อยเช็ด
ฮะ
แททู
หน่อย
ฮะ
แททู
แท็กทูฮะ
เพราะมากเลยอ่ะนั่นก็เป็นในแบบอะคูสติกนะ
เออดี
โอ
ฮะ
จังเลยอ่ะ
้
โอ้ย แล้วอยากจะดูน้องเล่นสดวันหน้ามีคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ ก็จะเป็นงานจ้างทั่วไปแต่ถ้าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่อะไรเงี้ยฮะผมว่าน่าจะเป็นสิ้นปีฮะตอนนี้กำลังคุยโปรเจกต์กันอยู่ฮะ
อ๋อหมายว่า AF เขาก็จะมีอยู่แล้วคอนเสิร์ตใหญ่เสร็จทีนี้ถ้าว่าตามไปดูงานน้องตามไปกรี๊ดงานเงี้ยทำไงคะ
ครับ ครับผม ลองเข้าไปเช็คดูทาง
ตุ้ยแฟน
เว็บไซต์นี่เลยครับที่
ตุ้ย AF เนี่ยนะ
ครับผมว่าเขาน่าจะต้องเอาไปแจ้งกันแน่ๆฮะเพราะว่า
เพราะว่านางไปทุกงานไม่มีค่ะ
<laughs> ใช่ครับเพราะอย่างล่าสุดก็เพิ่งจบไปกับคอนเสิร์ตครบรอบ5ปีซึ่งแฟนคลับเขาก็เป็นคนจัดกันแล้วก็
อืม อืม
เราก็ไปเล่นคอนเสิร์ตให้ฟังกัน
เออ
เพราะตอนนั้นก็คือ
คอนเสิร์ตเต็มอะไรเงี้ย12เพลง15เพลงอะไรก็ว่าไป
โอ้โหดูดิเห็นไหมคน
ฮะ
ใช่
เขาก็ฟังเขาก็ได้ฟังกันทั้งประเทศเขาก็อยากจะไปฟังกันอีกไง
แล้วก็ต้องมีเพลงของตุ้ยอ่ะเพลงซิงเกิลแรกเลยอะครับ
ซิงเกิลแรกอะฮะ
ของตุ้ยอ่ะชื่อเพลงอะไรเต้นเต้นอ่ะ
ก็ อกหักไม่ว่าฮะ
เอออกหักไม่ว่า
เออ เออจ้า
ใจถึงใจถึงต้า
เป็นช้าๆไหม
เออเออช้าๆได้ไหมได้ไหม
เออช้าๆเอ
ตะเกียงไหม
เออเออเออ
นะฮะผมว่าอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่โอ้โหนี่ไม่ได้ร้องแบบว่าไม่ได้เล่นแล้วไม่ได้ร้องนานมากนะฮะ
อ ใช่ใช่แต่ท่านผู้มีเกียรติโต๊ะสามขอตะเกียง
ตะเกียง
โต๊ะสามครับ
มา
ตะเกียงมา
โต๊ะสาม
เอา
ขอตะเกียงแล้วก็ถางธูป
โลกของเธอก็รู้ คือโลกที่มันสดใส โปรยด้วยกลีบดอกไม้ เราพบกันได้อย่างไรไม่รู้แล้วที่ยิ่งกว่านั้น ฉันไม่เคยคาดคิดขอบคุณจากใจจริงๆที่ใจเธอมีฉันอยู่ ฉันเป็นแค่คนต่ำต้อยเป็นแค่แสงไฟดวงน้อยส่องทางใกล้ๆให้เธออาจพอมีทาง ความหวังที่มันสดใส อาจ เลื่อนลางขอบคุณจริงๆทุกอย่างอย่าเอาชีวิตมาทิ้งที่ฉันเลย ฉันเป็นแค่ไฟตะเกียงมีเพียงแค่แสงลำไหล อาจดับลงทุกเวลาที่ลมพัดพาผ่านไป เป็นแค่ไฟตะเกียงอย่าเสี่ยงกับฉัน ออกจากฉันไป ทิ้งฉันคนนี้เอาไว้ และกลับไปที่ของเธอที่มีตะวัน
ขอบคุณ
<laughs> ตื่นเต้นจังเลย
ตะเกียงเออเพื่อแสงตะวันใช่ไหม
ฮะ
แขกผู้มีเกียรติโต๊ะสาม
เออ
<laughs> โต๊ะสามครับโต๊ะสามครับ
ด้วย
ร้องไห้กันหมดแล้วปลาบปลื้มนะอยู
ชอบมากเลยอ่ะเปิดไมค์เราด้วยสิ
่ เออลืมเออ
<laughs> ฮะ
<laughs> ไม่ยอมเปิดไมค์เราอ่ะ
อันนี้เป็นซิงเกิลเมื่ออันนี้ปีแรกที่เพิ่งออกมาจากบ้าน AF ครับเป็น
ที่ออกเทปเลย
อืม
เพลงอ่ะ ถ้าเป็นเพลงแรกจริงคืออกหักไม่ว่า
อกหักไม่ว่าฮุ
อืม
ทำไมได้รักคุณป้า
กร้องไงอ่ะ ทำไมได้รักคุณป้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าคนอย่างอาม่าก็น่าจะได้เป็น
คุณ
ไม่ใช่แล้วล่ะไม่ใช่แล้วล่ะอืม
เจ้าของ นะฮะแล้วอันนี้ก็เป็นอีกซิงเกิลหนึ่งซิงเกิลเพลงช้าซึ่งได้เป็นเพลงประกอบละครผู้กองยอดรักด้วย
อืมอืม
ใช่แล้วก็แต่ว่าเพลงอกหักไม่ว่าเนี่ยมันมีเวอร์ชันช้าด้วย
จริงครับ
ตั้งใจไปทำมาจะลองให้ตุ้ยฟังเลย
อ่า โอ้โหตั้งใจไปทำมา
เดี๋ยวจะเล่นให้ฟังบ้าง
จะขายที่หน้าเขา
Orange เองเลย
ฮะ
อ่ะ
ส้ม เอง
ส้ม
arrange arrange
เลย
มาเอง
arrange
ส้มเองเลย
arrange arrange เรียบเรียง
ฮะ
ส้มอ๋อเหรออ๋อไม่ได้แปลว่าส้มเหรอ
อืม ไม่ใช่ orange
อ๋อนี่ เดี๋ยวเทียบคีย์กัน โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวก่อน
อนาถเหลือเกิน นี่แกก็มาใครเครียดนะพี่ตุ้ยนะแกก็อย่าคิดมากแกก็มาใครเครียด
ฮะ ฮะ ชอบฮะชอบชอบ
เดี๋ยวให้ฉันหาปุ่มเสียงก่อนเอามาแล้วนี่
อื มเอ็นดูเนาะ
อกหักไม่ว่า หัวใจมันอยากจะบ้า รักไปกับอาม่า ชื่นใจนะจะมาช้า โอเคในตรงนี้
อยากจะโชว์ตรงนี้ อยากแสดงความสามารถพิเศษ
อยากจะเจอออก
A time ต้องปะทะ
นึกความ
ชอบชอบฮะ
AF
แล้ว
ชอบ
AF มาเขามีของดี ของเราก็มีของดีโอท็อปของเรา
ชอบชอบผมชอบแบบ พยายามนี่แบบ
นี่เดี๋ยวเราต้องให้เขาร้องเพลงของเรานะเพลงบังคับเมลดี้อ่ะ
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวนั้นเบรกก่อนเดี๋ยวจะ
เพลงอะไรฮะเพลงอะไรฮะ
ให้เบรกก่อน
เพลงอินเตอร์เดี๋ยวให้เพลง
อ๋อ
จ้า
อินเตอร์หน่อยเดี๋ยว
ได้ฮะ
เดี๋ยวตอนนี้ไปพักโฆษณาสักครู่เดียวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะครับ
มาเดี๋ยวมา
<laughs> ดูมีโลกส่วนตัว